จุดนะครับ หรือว่าต้องการที่จะทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็ขอเชิญได้ กลับก็ขอแวะชมสินค้า สินค้าชุมชนของวัดเขาช่องลมของเรากันได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับก็มาจับจ่ายซื้อหากันได้นะครับตอนนี้ก็จำนวนร้านก็ยังจำกัดอยู่นะครับ สินค้า ร้านค้าชุมชนนะครับ เพื่อให้เป็นรายได้ของชุมชนของวัดเขาช่องลม ทอดกฐินของวัดเขาช่องลมของเรา ก็ขอเชิญที่ด้านหน้าพระอุโบสถได้นะครับ งานบุญของวัดเขาช่องลมของเราแล้วนะครับก็พักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อน